เสียดายไหมคะ เวลาทำบุญออกไป เวลาที่คุณทำบุญนะคะ อย่าค่ะ อย่ารู้สึกเสียดายนะคะ และที่สำคัญค่ะ เวลาทำบุญเสร็จแล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ อุทิศบุญของคุณนะคะ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือของมงคลที่คุณเคารพบูชา สรรพวิชาทั้งหลายท่านก็จะมีครูบาอาจารย์นะคะ วันนี้นะคะ คุณอุทิศบุญให้ท่าน แล้วตั้งจิตอธิษฐานค่ะ อยากได้อะไรขอไปเลยนะคะ ขอในเรื่องของการงาน การเงิน หรือโชคลาภขอไปเลยนะคะ และตอนขอสำคัญมากๆ ใจหรือความรู้สึกของคุณค่ะ จะต้องเป็นใจความรู้สึกชุ่มๆเย็นๆ ตอนนั้นจิตของคุณมีกำลัง จะทำให้การตั้งจิตอธิษฐานขอพรของคุณเห็นผลได้ดีมากๆ นั่นเป็นที่มาที่พินถามว่าตอนทำบุญเสียดายไหมนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกเสียดายนะคะ ความรู้สึกของเราก็จะรู้สึกห่อเหี่ยว รู้สึกไม่ดี แบบนี้ตั้งจิตอธิษฐานไม่เห็นผลนะคะ ความรู้สึกของเราต้องใจชุ่มๆเย็นๆ วันนี้ถ้าเสียดายที่ต้องจ่ายเงินออกไปเวลาทำบุญนะคะ ให้ลดจำนวนเงินลงค่ะ ลดจำนวนเงินเท่าที่เราไม่ได้รู้สึกเสียดายนะคะ จำนวนเงินไม่สำคัญอยู่ที่เจตนาของเรานะคะ อย่าลืมอย่าเสียดาย